คนกากบาทกลางฝ่ามือ ให้ออกห่างคนประเภทนี้ ห้ามอยู่ใกล้ ชีวิตจะตกต่ำ ไม่เจริญ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องบุญนำพา ช่องที่จะพาทุกท่านไปรับพลังบวก เสริมบุญ และเปิดดวงชะตาชีวิตให้สว่างไสว ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ วันนี้ขอนำเรื่องคนกากบาทกลางฝ่ามือ ที่ควรระวัง ควรออกห่าง ถ้าไม่อยากตกต่ำ ชีวิตไม่เจริญ บุคคลที่ควรระวังและออกห่าง สำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต และอย่างที่ทุกคนเคยได้ยินได้ทราบมาแล้วว่า ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีสมาธิจิตที่ดี มีความตั้งมั่น และสภาวะจิตของคุณนั้นมีคุณภาพสูง เพราะจากการสะสมการปฏิบัติสมาธิ ภาวนา มาข้ามภพข้ามชาติ ซึ่งการพิจารณาจิตก็คือ การรู้จักจิตตลอดเวลา ทั้งอยู่ในอิริยาบถตามปกติ และเมื่อตั้งใจปฏิบัติ เมื่อเราตั้งใจพิจารณาตามดวงจิตแล้ว เราจะมองเห็นอาการของจิตต่างๆ ทำให้เข้าใจจริตนิสัยของตัวเองมากขึ้น เมื่อเราเข้าใจตัวเองแล้ว ยอมรับตัวเองแล้ว ตามความเป็นจริงก็จะเป็นพื้นฐานในการปรับปรุงพัฒนาตัวเอง คือเมื่อรู้สึกตัวแล้ว ก็จะไม่หลงไปตามอารมณ์ จิตเดิมแท้ของเราทุกคนจะเป็นประภัสสรที่มีความบริสุทธิ์ผ่องใสโดยธรรมชาติ กิเลสเป็นอาคันตุกะ ที่ตอนเข้ามาครอบงำจิต ทำให้จิตเราเศร้าหมอง เมื่อมีเหตุปัจจัยที่ผสมประสานกันแล้ว ก่อตัวขึ้นมาเป็นอุปนิสัยต่างๆ ซึ่งมีทั้งหมด 16 ลักษณะ เรียกว่า อุปกิเลส 16 ซึ่งบุคคลประเภทแรก หรืออุปกิเลสประเภทที่ 1 คือ อภิชฌาวิสมโลภะ ก็คือ ความละโมบของคน อยากได้อยากมี อยากเป็นอย่างไม่รู้จักพอ เห็นแก่ได้ จนลืมตัว คนประเภทนี้ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือควรจะหลีกเลี่ยง และออกห่าง เพราะบางที คนพวกนี้ถ้ามีความรู้มาก ก็จะนำไปสู่การทำผิดศีล เกิดการฉ้อโกง ด้วยวิธีทางต่างๆ ที่จะนำมาซึ่งทรัพย์สมบัติที่ตัวเองอยากได้ หากคุณเข้าไปอยู่กับคนเหล่านี้ สภาวะจิตของคุณก็จะถูกรบกวนไปด้วย คนประเภทที่สอง พยาบาท หมายความว่า คนที่มีความคิดร้าย เริ่มจะทำลายเขา ใครพูดไม่ถูกใจ ก็คิดตำหนิเขา คิดจะทำร้ายเข็นฆ่าเขา ก็มีบางครั้ง ทำร้ายผู้อื่นไม่ได้ก็หันมาตำหนิตัวเอง ทำร้ายตัวเอง จนฆ่าตัวตายก็มี ซึ่งเป็นเพราะอำนาจพยาบาท เป็นอาการอย่างหนึ่งของโทสะ ประเภทที่3 คือ โกธะ ก็คือความโกรธ มีอะไรมากระทบก็โกรธ เป็นลักษณะของคนโกรธง่าย แต่เมื่อหายแล้วก็เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือไม่ผูกใจเจ็บ คนลักษณะนี้ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ก็ควรหลีกเลี่ยง อาการแบบนี้ ก็คือรูปแบบหนึ่งของอาการโทสะ ซึ่งเป็นโทสะจริตที่สะสมมานานนั่นเอง กลุ่มคนประเภทที่ 4 อุปนาหะ คือคนที่ผูกโกรธ ใครพูดอะไร ทำอะไร เกิดความโกรธแค้น แล้วจะผูกใจเจ็บ เมื่อมีอะไรมากระทบกับอารมณ์เมื่อไหร่ ก็จะเอาเรื่องเก่ามาคิด คิดถึงแต่เรื่องในอดีต ว่าเขาเคยทำไม่ดีกับเรา ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของอาการโทสะเช่นกันค่ะ ซึ่งคนลักษณะนี้ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ก็ควรหลีกเลี่ยงออกให้ไกล ประเภทที่ 5 คือ มักขะ เป็นลักษณะของคนที่มีการลบหลู่คุณท่าน ปิดบังความดีของผู้อื่น ลบหลู่ความดีของผู้อื่น อย่างเช่น เขาให้ของแก่เรา แทนที่จะขอบคุณกลับ แต่กลับตำหนิเขาว่าเอาของไม่ดีมาให้ หรือเมื่อมีใครพูดถึงความดีเขา เราทนไม่ได้ เราไม่ชอบ จึงยกเรื่องที่ไม่ดีของเขามาพูด ว่าเขาไม่ใช่คนดีถึงขนาดนั้น คนแบบนี้ก็ควรหลีกเลี่ยง หรือออกให้ห่างไกล ประเภทที่ 6 ปาสะ คือคนที่มีการตีเสมอยกตัวเท่าเทียมท่าน ไม่ยอมยกให้ใครดีกว่าตน แต่ชอบยกตัวเองดีกว่าเขา มักแสดงให้เขาเห็นว่า เราคิดเก่งกว่า รู้ดีกว่า ถ้าให้เราทำ เราจะทำได้ดีกว่าเขา ซึ่งแบบนี้ก็ควรหลีกเลี่ยง ประเภทที่ 7 คือ อิจฉา คือความริษยา จะเห็นคนอื่นได้ดีแล้วจะทนไม่ได้ เมื่อเห็นเขาได้ดีมากกว่าเรา เขาได้รับความรัก ความเอาใจใส่มากกว่า เราจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ อยากจะได้เหมือนอย่างเขา ความจริงเราอาจจะมีมากกว่าเขาอยู่แล้ว หรือเรากับเขาต่างก็ได้รับเท่ากัน แต่เราก็ยังเกิดความรู้สึกน้อยใจ ทนไม่ได้ ก็มีคนประเภทนี้ที่เราควรหลีกเลี่ยง คนประเภทที่ 8 คือ มัจฉริยะ ก็คือคนที่มีความตระหนี่ถี่เหนียว เสียดายในสิ่งของที่เราครอบครองอยู่ ไม่มีการแบ่งปัน อยากแต่จะเก็บเอาไว้ ไม่อยากแบ่งปันให้ใคร ถ้าอยู่กับคนประเภทนี้นานๆ เราจะรู้สึกอึดอัด แล้วรู้สึกว่าจิตใจเราหดเหี่ยวได้ ประเภทที่ 9 คือ มายา เจ้าเล่ห์ หลอกลวง ไม่จริงใจ พยายามแสดงบทบาทของตัวเอง แต่ความเป็นจริงแล้ว เรามีน้อย แต่พยายามแสดงออกให้คนอื่นเข้าใจว่าเรามี เช่น การแต่งตัว กินอยู่อย่างหรูหรา บางครั้งภายในใจเราคิดตำหนิติเตือนคนอื่น แต่การแสดงออกด้วยการพูดจาชื่นชม หรือบางทีเราไม่ได้มีความรู้มาก แต่ขอแสดงความรู้มาก บุคคลแบบนี้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง ประเภทที่ 10 สาเถยยะ คือคนที่ชอบโอ้อวด ชอบอวดว่าดีกว่าเขา เก่งกว่าเขา พยายามแสดงให้เขาเห็น เพื่อให้เขาเกิดความอิจฉาริษยา ดูแล้ว โอ้อวดแล้ว ก็จะรู้สึกมีความสุขมาก คุณผู้ฟังคะ คนที่มีลายมือกากบาท ก็ควรออกให้ห่าง อย่าเข้าใกล้เด็ดขาด ประเภทที่ 11 คือ ธรรมพะ คือคนที่มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง ใครแนะนำอะไรก็ไม่ยอมรับฟัง เป็นคนที่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว คนแบบนี้ก็ควรออกให้ห่าง ประเภทที่ 12 สารัมภะ คือคนที่ชอบแข่งขัน ว่าแต่จะเอาชนะอยู่ตลอดเวลา จะพูดจะทำอะไรต้องเหนือกว่าเขา เช่น เมื่อพูดเถียงกัน ก็อ้างเหตุผลต่างๆนานา เพื่อที่จะเอาชนะให้ได้ ถึงแม้ความจริงแล้ว ตัวเองเป็นคนผิด ก็จะไม่ยอมแพ้ แบบนี้ก็ควรอยู่ให้ห่างนะคะ ประเภทที่ 13 มานะ คือคนที่มีความถือตัวทะนงตน ซึ่งเป็นลักษณะที่ตรงข้ามกับความอ่อนน้อมถ่อมตน ประเภทที่ 14 อติมานะ คือคนที่ดูหมิ่นคนอื่น แต่ว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น ชอบดูถูกคนอื่นจนติดเป็นนิสัย คนแบบนี้ก็ควรอยู่ให้ห่าง ประเภทที่ 15 มะทะ คือคนที่มีความมัวเมา ความลุ่มหลง ว่ายังเป็นหนุ่มเป็นสาว ยังไม่แก่ ยังไม่ใกล้ที่จะตาย หลงในอำนาจ หลงในตำแหน่ง คิดว่าตัวเองจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป แล้วทำอะไรเกินเหตุ เพราะคิดว่าตัวเองอยู่ในสถานะแบบนี้ แต่ความเป็นจริงแล้ว ไม่มีอะไรที่ยั่งยืน สุดท้ายคนเราก็ต้องคืนสิ่งเหล่านี้ไว้ในโลกทั้งนั้น เพราะทุกคนก็ต้องจากโลกนี้ไปในท้ายที่สุด ประเภทที่ 16 คือ ปมาทะ คือคนที่มีความประมาท ไม่คิดให้รอบคอบ อาการที่ขาดสติ ขาดปัญญา บุคคลเหล่านี้ก็ควรที่จะอยู่ให้ห่างนะคะ บุคคลที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็เป็นบุคคลที่อุปกิเลส16 สำหรับท่านผู้ฟังที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ก็ควรหลีกเลี่ยงออกให้ห่าง ถ้าอยู่ใกล้คนเหล่านี้ จะทำให้จิตของคุณไม่แข็งแกร่ง อาจจะถูกดึงดูดให้ชีวิตตกต่ำ ข้อความที่กล่าวมาข้างต้นนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องบุญนำพา ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟัง หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ